หมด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  เฮ้ยอีกตีหนึ่ง
โอ้ใกล้ๆมา
อุ้ย
หลังจากที่ผมปิดตี้หนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว แต่ดันมีคนอยากเข้ามาแจมด้วย และงานนี้จะจบยังไงล่ะครับ ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่โจ้ด้วยนะครับ
ออกได้ออกนะไปไอ้แต่เร็วแต่
ผมทำท่าล่อลวงเขาเหมือนผมจะออก และผมก็ได้พา supporter ของผม พี่เจมส์พี่แก๊กและกระแตมารอดักเขาอยู่ที่นี่แหละครับ
พี่ต้องให้ผมรอพี่อีกตีหนึ่งเหรอพี่เอางั้นเหรอนี่ผมเก็บไปตีหนึ่งแล้วนะผมมีเวลา
แล้วการรอก็กินเวลาไปอีกครึ่งชั่วโมง
อยู่นี่ครับมอไซค์ขี่มอไซค์
โอเคครับพี่
มอไซค์ไปแล้วครับ
โอ้โหแล้วเขาลงน้ำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา
มานี่เนี่ยพี่มันลากว่ายไปเอาเรือพี่มันว่ายไปเอาเรือ
ให้มันขึ้นเรือเลยไม่เป็นไรช่างมันดีเลยถ้าเรา เรือขยับ
ขึ้นเรือแล้ว
ขึ้นเรือแล้วนี่ใช่ไหมไม่ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เมื่อกี้เห็นเรือขยับนะ
ขึ้นเรือแล้วครับ
โอเครอก่อนนะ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 
ขึ้นเรือแล้วครับออกแล้วเรือออกแล้ว
เอาเลย
โอ้ โห
<laughs>
สี่โล
เลือดเย็นเลือดเย็นแบบ ผมคือแบบเลือดเย็นเกินไปอ่ะ
บอกแล้วอย่ามาเปิดผม